สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฉันเองมีชื่อว่าอิงค่ะ และฉันก็เพิ่งจะเรียนจบม.6 มาใหม่ๆเลยนะคะ อีกไม่นาน ฉันก็จะเรียนต่อที่มหาลัย แต่เป็นวิทยาลัยการอาชีพนะคะ ที่ฉันตัดสินใจไปเรียนต่อ สายงานอาชีพ ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเลยค่ะ อีกอย่างฉันเองก็มีพี่ชายอยู่คนนึงค่ะ แต่พี่ชายของฉันน่ะ เขาไม่เคยสนใจน้องสาวแบบฉันเลย มันจึงทำให้ฉันกับพี่ชายต้องแยกกันอยู่คนละที่ พี่ชายของฉัน เขาก็พักอยู่กับเพื่อนๆ ส่วนผู้หญิงแบบฉันก็ต้องเที่ยวไปกลับมาบ้าน บางทีฉันก็จะไปขอนอนกับพี่ชายบ้าง เฉพาะเวลาที่มีงานกิจกรรมและต้องกลับบ้านค่ำค่ะ แต่บางครั้ง ฉันก็ไม่อยากจะเที่ยวแบบนี้หรอกนะคะ ฉันเองก็อยากจะเช่าห้องอยู่มากกว่า จะได้ไม่ต้องรีบตื่นแต่เช้า แถมช่วงตอนเช้ารถก็เยอะ ต่อไปก็ไม่แน่หรอกนะคะ เพราะถ้าฉันเจอเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าอาจจะเจอใครสักคนที่ฉันชอบ ฉันก็อาจจะย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ได้ ถึงแม้ว่าพี่ชายของฉันจะไม่อยากให้ฉันมาอยู่แบบนี้ แต่เขาก็คอยดูแล ที่จริงพี่ชายของฉัน มันก็ดีกับฉันอยู่หรอกนะคะ แต่ว่าทำไมมันถึงไม่อยากจะให้ฉันมานอนที่ห้องด้วยก็ไม่รู้ ฉันเองก็ไม่เข้าใจ เวลาที่ฉันไปไหนมาไหนกับพี่ชาย ก็จะมีเพื่อนๆของพี่ชายของฉัน ตามไปเที่ยวด้วยกันอยู่เสมอ เพื่อนๆของพี่ชายฉันก็มีทั้งผู้หญิง ผู้ชาย เกย์ทอมเลยค่ะ แวบแรกที่ฉันได้เห็นหน้าเพื่อนของพี่ชายของฉัน นั่นก็คือพี่นิกกี้ พี่นิกกี้เป็นเพื่อนของพี่ชายของฉัน และเขาก็เป็นผู้ชายที่หล่อมาก ฉันน่ะรู้สึกอายทุกครั้งที่ได้เจอหน้าพี่เขา คนอะไรก็ไม่รู้ หล่อเอามากๆเลยค่ะ ฉันเองก็แอบมองพี่เขาอยู่บ่อยๆ จากนั้นมาในใจของฉันก็มีแต่พี่นิกกี้คนเดียว แต่ฉันรู้ค่ะ ว่าคนที่หน้าตาดี คงไม่เหลือมาถึงมือคนอื่นหรอกนะคะ พี่นิกกี้เองก็อาจจะมีแฟนอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะสวยมากด้วย ฉันก็ได้แต่คิดในใจ พยายามจะไม่สนใจ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ยิ่งพอได้เห็นกันทีไร ได้ใกล้ชิดกันทีไร ความรู้สึกในร่างกายของฉันมันก็เริ่มไหลไปทั่วร่างเลยล่ะค่ะ ช่วงแรกๆก็ไม่กล้าที่จะแสดงอาการอะไรมากมาย เพราะตอนที่ฉันเรียนอยู่ปีหนึ่ง ฉันก็ต้องขยันเรียน จึงไม่อยากที่จะคิดอะไรมาก อีกอย่างก็อยากจะโฟกัสแต่เรื่องเรียนก่อน แต่ก็ยังมีแอบเผลอๆอยู่บ้างล่ะค่ะ ต่อมาพอทุกอย่างเริ่มผ่านไป ฉันก็ขึ้นปีสอง ฉันก็เริ่มที่จะสนิทสนมกับเพื่อนๆมากขึ้น และเริ่มที่จะมองหาสิ่งที่ขาดหายไป ตอนนี้ฉันก็เริ่มสนิทกับเพื่อนๆของพี่ชายฉันมากกว่าเดิม โดยเฉพาะพี่นิกกี้ค่ะ ก่อนหน้านี้ ฉันเองก็ได้แต่แอบมองพี่เขาอยู่เท่านั้น แต่ตอนนี้ฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป พอรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูสวยกว่าเมื่อก่อน เมื่อฉันคิด ฉันก็อยากจะทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยทำมาก่อนค่ะ ฉันเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าพี่เขาจะรู้สึกยังไง เพราะฉันคิดว่าพี่เขาต้องรู้แหละ ว่าฉันแอบสนใจพี่เขาอยู่ แล้วก็แอบรู้สึกดีๆมาตั้งนานแล้ว พอฉันโตขึ้นและสวยขึ้น พี่นิกกี้ก็เริ่มเข้ามาตีสนิทกับฉันก่อน และฉันก็ไม่รีรอเลยสิคะ เพราะฉันเองก็แอบชอบพี่เขามานานแล้ว หลังจากที่เราเริ่มคบกันมา ความสัมพันธ์ของเราสองคน มันก็เริ่มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ พอตกเย็น พี่นิกกี้ก็จะเข้ามาหาฉันที่ห้องทุกวัน พอฉันแยกย้ายจากเพื่อนๆ ฉันก็รีบมาหาพี่นิกกี้ที่ห้อง เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่น่าเชื่อเลยว่า ความรู้สึกเมื่อเจอกันครั้งแรก มันช่างดีเหลือเกินค่ะ มันรู้สึกถึงความรู้สึกภายในที่อ่อนโยน และนุ่มนวล ทุกอย่างมันดูลงตัวและเข้ากันได้ดี ฉันก็รู้สึกดีมากๆเลยล่ะค่ะ พี่นิกกี้เองก็แสดงออกมาทุกอย่างให้ฉันได้เห็น ฉันรู้สึกถึงความรู้สึกข้างในของพี่เขาค่ะ ว่าพี่เขารู้สึกยังไงกับฉันบ้าง ฉันคิดว่าพี่เขาก็รักฉันมากเหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าฉันกับพี่นิกกี้จะเพิ่งคบกันใหม่ๆ แต่ฉันก็เข้าใจพี่นิกกี้ทุกอย่างนะคะ ฉันรู้ว่าพี่เขาคิดยังไงและต้องการอะไร เพราะฉันเองก็คิดเหมือนกันกับพี่เขาค่ะ เพราะความรู้สึกที่ขาดหายไปเนิ่นนาน เมื่อทุกอย่างมันมารวมกัน มันก็เริ่มสะสมและแตกตัว จนในที่สุดทุกอย่างก็ลงเอยกันได้ด้วยดี ฉันเองก็มีความสุขทุกครั้ง แถมอารมณ์ก็ดีด้วยเวลาที่อยู่กับพี่นิกกี้สองคน ฉันไม่คิดเลยว่า โลกมันจะสวยงาม ดอกไม้มันจะเบ่งบานและสดใสขนาดนี้ ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยนะคะ ว่าผู้ชายที่ฉันแอบชอบมานาน เขาจะอยู่ตรงหน้าฉัน และฉันก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ แต่เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ฉันกับพี่นิกกี้ เราสองคนยังไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้พี่ชายฉันรู้นะสิคะ ฉันเองก็กลัวพี่ชายจะว่าเอา ฉันก็เลยไม่พูดอะไร แต่พี่นิกกี้ก็บอกว่าจะพูดเรื่องนี้กับพี่ชายของฉันเอง ฉันก็เลยต้องเงียบ และก็ได้แต่รอค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราสองคนจะไม่พูดอะไรเลย แต่เราสองคนก็แสดงออก และก็ไม่ได้ปิดบังใครเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสองคนอยู่ด้วยกัน เพื่อนๆของพี่ชายก็จะแอบแซวอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ น้องอิง วันนี้เราจะกินอะไรกันดีล่ะ แล้วจะออกไปหาพี่ชายของเธอหรือเปล่า อิงว่าเราไปนั่งเล่นที่หลังสวนดีไหมคะ เรียกพี่ปาล์มกับเพื่อนๆของพี่ไปด้วยจะได้สนุก ฉันก็อยากจะไปนั่งเล่นที่สวนมากกว่าค่ะ แต่พี่ๆของฉันก็ไม่ชอบไป พี่ชายของฉัน นางก็จะชอบไปเที่ยวที่หน้ามอ ชอบไปนั่งดูสาวๆมากกว่า ถ้าไปหลังสวน พี่คิดว่าคงไม่มีใครอยากจะไปกับเราหรอก แล้วทำไมอิงถึงอยากจะไปที่นั่นล่ะ ทำไมไม่ลองไปนั่งที่หน้ามอดูบ้าง ก็ที่หลังมอไม่ค่อยมีคนเยอะนี่คะ อีกอย่างฉันก็อยากจะไปเปลี่ยนบรรยากาศกับพี่บ้าง เห็นเขาบอกกันว่าที่นั่นบรรยากาศดีและโรแมนติก ส่วนมากคู่รักก็มักจะพากันไปเดินเล่นที่นั่นด้วย ฉันก็อยากจะมีฟีลแบบนั้นบ้างนี่ค่ะพี่ เอาล่ะ ตามใจเธอก็แล้วกัน ตั้งแต่พี่อยู่ที่นี่มา พี่ก็เคยไปที่นั่นแค่ครั้งเดียวเอง ก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจเลย แต่ถ้าอิงอยากจะไป เดี๋ยวพี่จะพาไปก็ได้ จริงเหรอคะพี่นิกกี้ ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะค่ะ ไปนั่งเล่นอยู่ที่นั่นแล้วค่อยไปหาพวกพี่ปาล์มที่หน้ามอก็ได้ ช่วงตอนเย็นๆ พอสลัวสลัวที่สวนหลังมอที่นี่ ก็จะมีคู่รักหลายๆคู่ มักจะชอบมานั่งเคลียร์คอกันที่นี่ค่ะ แต่ละคู่ก็จะพากันหาที่เหมาะๆและนั่งเล่นกัน ส่วนฉันกับพี่นิกกี้ก็จะซื้อเครื่องดื่มมานั่งดื่มด้วยกัน และพวกขนมขบเคี้ยวบ้าง พอหาที่ได้เหมาะๆได้แล้ว เราสองคนก็นอนดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน ฉันเองก็ชอบบรรยากาศแบบนี้มากกว่า มันได้ความรู้สึกดีและประทับใจ ยิ่งได้มากับคนที่เรารักด้วยแล้วก็มีความสุขที่สุดเลยค่ะ อีกอย่างมันจะค่อยๆกระตุ้นความรู้สึกของเราด้วย ฉันกับพี่นิกกี้ก็นั่งเล่นอยู่ที่นี่ได้สักพัก พอนั่งดื่มเข้าไปได้ไม่นาน ความรู้สึกมันก็เริ่มรู้สึกแปลกๆอีกแล้วล่ะค่ะ จากนั้นเราสองคนก็เหมือนจะมีความรู้สึกที่ตรงกันอีกด้วยค่ะ แม้ที่จริงแล้ว ฉันก็เข้าใจถึงความรู้สึกของคู่รักแต่ละคู่ที่มาที่นี่กันแล้วล่ะค่ะ เพราะบรรยากาศมันได้จริงๆค่ะ ยิ่งช่วงตอนเย็นๆแล้วเนี่ย มันเย็นสบายและดีมากๆเลยค่ะ ชอบไหมบรรยากาศแบบนี้น่ะ ชอบสิคะ แล้วพี่นิกกี้ล่ะชอบไหม ชอบสิ เดี๋ยววันไหนอยากจะมาอีก พี่จะพาเธอมานะ อิงอยากมาที่นี่กับพี่ทุกวันเลยค่ะ ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้มากที่สุดเลย ฉันก็พูดด้วยความสุข แต่ดูท่าทางของพี่นิกกี้ก็ไม่ค่อยจะอยากมาที่นี่สักเท่าไหร่ แต่โชคดีหน่อยที่พี่นิกกี้คอยตามใจฉัน หลังจากเราสองคนออกมาจากหลังมอ พี่นิกกี้ก็ได้พาส่งฉันที่ห้อง ส่วนพี่นิกกี้ก็ไปหาพี่ปาล์มที่หน้ามอต่อค่ะ ฉันเองก็อยากจะไปด้วย แต่ว่าพรุ่งนี้ติดต้องตื่นแต่เช้า เพราะมีสอบ เลยปล่อยให้พี่นิกกี้ไปคนเดียว ฉันเองก็ไม่อยากให้พี่เขาออกไปเลยค่ะ เพราะสาวๆสวยๆที่นั่นก็เยอะแยะ แต่ก็ห้ามพี่เขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะถ้าพี่นิกกี้ไม่ไป พี่ปาล์มพี่ชายของฉัน ก็ไม่ยอม เพราะพวกเขาก็สนิทกันมาก พอวันถัดไปคืนนี้ เพื่อนๆของฉันก็ได้ชวนกันออกไปเที่ยวที่ร้านผับแห่งหนึ่ง ซึ่งมันก็เพิ่งจะเปิดใหม่ และอยู่ห่างออกไปจากที่นี่ไม่ไกลมากนัก ไหนๆก็นานๆ จะมีเพื่อนๆชวนไปเลี้ยงทั้งที ฉันก็ไม่ปฏิเสธ เพื่อนๆเลยล่ะค่ะ พวกเราก็ไปกัน คืนนี้คนก็เยอะมากๆ พวกเราก็สนุกสนานกันมาก จนกระทั่งฉันเองก็ได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งเข้า ซึ่งเขาดันเป็นรุ่นน้องที่มหาลัยค่ะ เราก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ก็เพิ่งเจอกันที่นี่เป็นครั้งแรก จอห์นก็เดินเข้ามาหาฉัน ฉันเองก็รู้สึกถูกชะตากับเขามาก ทั้งๆที่เมื่อก่อน ฉันก็ไม่เคยหันไปมองผู้ชายคนไหนเลย นอกจากพี่นิกกี้ แต่พอได้เจอกับจอห์นก็ไม่รู้ทำไม ถึงรู้สึกถูกชะตาเขามากๆ จอห์นเองก็มีหน้าตาที่ดี และก็หล่อมากด้วยค่ะ เขาเป็นผู้ชายที่หน้าหวานละมุนและหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียว ระหว่างที่พวกเราเที่ยวกันอยู่ จอห์นก็เข้ามาชนแก้ว และก็ดูแล take care ฉันเป็นอย่างดี สัมผัสความรู้สึกที่ใกล้ชิดก็กำลังจะเริ่มขึ้น ฉันยืนอยู่ข้างๆเขาแบบแนบชิด แต่หัวใจของฉันมันสั่นไปหมดเลยค่ะ ยิ่งเวลาที่ถูกสะกดด้วยสายตาของเขาทีไร มันเหมือนกับถูกดึงดูดเข้าไปถึงข้างใน ความรู้สึกตอนนั้นมันไม่เหมือนกันกับครั้งแรกที่เจอกับพี่นิกกี้เลย พอเราสองคนได้เจอกัน ฉันก็เริ่มที่จะเข้าหาจอน อยากรู้จักเขามากกว่าที่จะไปหาพี่นิกกี้ อีกอย่างปีนี้พี่นิกกี้ก็จะจบแล้วด้วย เราสองคนก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้ว จนในที่สุดฉันกับพี่นิกกี้ก็ห่างกันไป อีกอย่างพี่นิกกี้ก็ไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้ใครรู้เลย แม้กระทั่งพี่ชายของฉัน ยิ่งเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆ ก็ยิ่งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจึงทำให้เราไม่ค่อยได้เจอกัน พอไม่ได้เจอกัน ฉันกับจอนก็เริ่มที่จะเข้าหากัน และฉันเองก็ได้เข้าใจว่าไม่มีอะไรให้ต้องยึดติด สำหรับฉันแล้ว ฉันก็เริ่มจะชอบแบบนี้มากกว่า ไม่ต้องไปคอยคิดว่าเราจะคบใครจริงจังอะไร แค่มีความสุขในช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันก็ผ่านไป แต่นั่นมันก็อาจจะไม่ใช่กับทุกคนหรอกนะคะ แต่สำหรับฉัน ฉันรู้สึกดีมาก ตอนนี้ฉันมีจอนมาคอยเป็นทุกอย่าง และเขายังเปิดเผย ไม่เคยปกปิดกับใคร เรื่องระหว่างเราสองคนเลยค่ะ